วันนี้นะครับมีเรื่องที่น่าสนใจก็คือเรื่องของคุณสันธนะ เมื่อเช้าผมได้มีโอกาสคุยกับแหล่งข่าวตำรวจ นะคุยกับแหล่งข่าวที่เป็นนักข่าว นะครับอาชญากรรมคุยกับแหล่งข่าวที่เป็นผู้ประกอบธุรกิจในทองหล่อ เขาบอกหลังจากคุณสันธนะเนี่ยไปแจ้งความดำเนินคดีกับ ผู้กำกับแล้วก็ และตำรวจทองหล่อกรณีละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ไม่ดำเนินคดีกับพวกสถานบริการที่เปิดเกินเวลา นะครับแล้วก็ไม่ดำเนินคดีกับ นะครับสถานบริการที่ไม่มีใบอนุญาต นะครับปรากฏเมื่อคืนนี้เขาบอกว่าทองหล่อเงียบหลังเที่ยงคืนเงียบหมด แม้กระทั่งโรงแรมดังๆนะฮะไม่เอ่ยชื่อแล้วกันของคนดังมากเลย เขามีโรงแรมอยู่ท้องที่ทองหล่อจ้างวีเจมาล้านกว่าบาท นะครับมาแสดงเนี่ยปรากฏต้องยกเลิกครับเสียหายไปล้านกว่าโรงแรมดังเลยเอ่ยชื่อแล้วจะรู้เลยโรงแรมไหนเป็นโรงแรมของคนดัง ของจอมแฉเลย นะครับนะแต่ก็เป็นคู่กรณีกับคุณสันธนะเนี่ย ต้องเลิกต้องปิดนะเสียเป็นล้านกว่า นะครับเพราะอะไรเพราะมันไม่มีใบอนุญาตสถานบริการ นะครับอันนี้เล่าให้ฟังแล้วเมื่อคืนนี้เงียบเลยหลังเที่ยงคืนนะ ไอ้เปิดได้ถึงตี 4แต่เพราะพวกมีใบอนุญาตพวกที่อยู่ในเขตโซนนิ่ง นะครับ ผมได้มีโอกาสได้คุยแหล่งข่าวตำรวจแหล่งข่าวผู้ประกอบการแหล่งข่าวนักข่าวก็บอกว่าทองหล่อเนี่ยสถานบริการประเภทไม่มีใบอนุญาตผิดกฎหมายเต็มไปหมดเลยแต่ที่ผ่านมาเราไม่เข้าใจว่า เจ้าหน้าที่ต่างๆถึงทำไมไม่ดำเนินคดีตามกฎหมาย นะครับอันนี้ผู้ประกอบการเขาเล่าให้ฟังแล้วก็แหล่งข่าวตำรวจบอกเนี่ยนะท้องที่เนี้ย สถานบันเทิงที่ไม่ได้รับอนุญาต และเปิดเกินเวลาเนี่ยเยอะแยะ แต่ไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนดำเนินคดีเลย นะครับพี่น้องประชาชนก็ไปคิดเอาเองแล้วกันนะแหล่งข่าวตำรวจแหล่งข่าวผู้ประกอบการเขาบอกไม่มีตำรวจดำเนินคดีเลยท้องที่ทองหล่อทั้งที่ปล่อยมีการกระทำผิดกฎหมายคือไม่มี ใบอนุญาตและเปิดเกินเที่ยงคืน นะครับไม่รู้ว่าเหตุผลอะไรก็พี่น้องประชาชนไปคิดดูแล้วกันว่าทำไมเขาไม่มีการดำเนินคดีจับกุม นะครับและทองหล่อเนี่ย นะครับมีแต่ผลประโยชน์ทั้งนั้นสถานบริการอย่างเดียวบ่อนเบิ่นไม่ค่อยมีสถานบริการเต็มเลยนะทำผิดกฎหมายแบบโจ่งแจ้งแต่ไม่มีการดำเนินคดี ก็คงต้องฝากไปยังพรรคส้มมั้งพรรคประชาชน รังสิมันต์โรมมั้งน่าจะเป็นคนเดียวมั้งที่จะสามารถไปจัดการได้ นะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะไม่มีการดำเนินคดีนะ เนี่ยผมคุยกับตำรวจที่เขาเล่าให้ฟัง นะครับเยอะแยะเลยแต่ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดเขาถึงไม่ดำเนินคดีหรือว่าเขาลักลอบเปิดยังไงก็ไม่รู้นะแต่เยอะเลย ข้อต่อไปนะครับการจ่ายส่วยนะในท้องที่ทองหล่อแต่ไม่รู้ว่าจ่ายให้ใครนะเขาบอกว่าสถานบริการบางแห่งเดือนละ 300,000 500,000 ใหญ่ๆเดือนละ 300,000 แสดงว่าเขาทำอะไรผิดกฎหมายเยอะไหม หลายอย่างไหมทั้งไม่มีใบอนุญาตเปิดเกินเวลายาเสพติดค้าประเวณีหรือเปล่าเราไม่รู้ก็ประมาณเดือนละ 300,000 แต่ปลายใครไม่รู้ก็เหลือแต่พรรคส้มต้องไปจัดการ ก็คงต้องรังสิมันต์โรม นะครับนะแล้วก็ อะไรต่อนะครับ มีอะไรที่น่าสนใจเขาบอกอ๋อเขาบอกว่าเรื่องการแฉเนี่ย มันจะมีนักแฉบางคนนะผมไม่ได้หมายถึงไทยนะไม่ได้หมายถึงผู้ชายผู้หญิงคืออย่างนี้ตำรวจเขาเล่าให้ฟัง ตำรวจเขาเล่าให้ฟังนะครับแหล่งข่าวตำรวจเนี่ยคือ FC ตำรวจเล่าให้ฟังคือมันจะมีนักแฉเนี่ย ถ้าเขารู้ว่าอันนี้มีสถานบริการเยอะอย่างเช่นทองหล่อท้องที่นี้มีบ่อนการพนันเยอะเขาก็จะไปแจ้งความว่าเนี่ยตรงนี้มีบ่อนการพนัน เขาไปแจ้งความไว้ก่อน นะครับพวกนักแฉนะแจ้งความไปแล้วพอผ่านไปสัก 2-3 เดือนไม่ดำเนินคดีปุ๊บเนี่ย พอแจ้งความเสร็จ นะตำรวจบางโรงพักก็จะบอกว่าอ้าวเจ้าของบ่อนเจ้าของเว็บ นะครับหรือเจ้าของสถานบริการคุณไปคุยกับคนร้องเรียนซะ นะครับพอไปคุยเสร็จแล้วก็มีการจ่ายเงินจ่ายทองก็คือนอกจากจะต้องจ่ายให้กับเจ้าหน้าที่บางคนแล้ว ซึ่งผมไม่รู้ว่าหน่วยงานไหนแล้วกันเอาพูดอย่างนี้แล้วกัน ก็ต้องจ่ายให้กับพวกนักแฉเป็นรายเดือนด้วย นะครับนี่ก็เป็นช่องทางทำมาหากินแต่ผมไม่ได้บอกว่าหมายถึงใครนะอันนี้ตำรวจเขาเล่าให้ฟังเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่า แหล่งข่าวตำรวจที่ผมได้มาก็บอก เจ้าของบ่อน สถานบริการอะไรต่างๆธุรกิจที่ผิดกฎหมายเนี่ยนอกจากจะต้องจ่ายให้กับเจ้าหน้าที่บางหน่วยแล้ว นะครับยังต้องจ่ายให้กับพวกนักแฉพวกนี้เป็นรายเดือนด้วย พวกนี้จะร่ำรวยนะครับก็คือพูดง่าย เจ้าหน้าที่ก็ต้องจ่าย นักแฉพวกนักแฉทั้งหลายที่อะไรต่างๆเหล่านี้แต่ไม่ได้หมายถึงใครเนี่ยก็ต้องจ่ายด้วยก็คือจ่ายหลายต่อ และก็หน่วยงานต่างๆเนี่ยอย่างสถานบริการเนี่ย เมื่อเช้าคุยกับแหล่งข่าวตำรวจต้องจ่ายนะเขาบอกอะไรต้องจ่ายท้องที่ นะผมไม่ได้บอกว่าท้องที่ไหนนะจ่ายท้องที่ จ่ายคนที่มีหน้าที่ดูแลเรื่องการท่องเที่ยว นะครับดูแลเรื่องเกี่ยวกับเด็ก ดูแลเรื่องงานสืบสวนงานปอแล้วก็ดูแลเกี่ยวกับเรื่องอะไร อะไรวะหลายอย่างวะ นะครับหลายหน่วยงานน่ะ ต้องจ่ายหมด โอ้โห นะท้องที่หน่วยงานกลางอะไรต้องจ่ายหมดจ่ายทุกอย่างอ่ะ นะ นะทั้งงานสืบงานปอ นะ ศูนย์สืบ นะระดับสูงขึ้นไปอีกอะไรต่างต้องจ่ายหมด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ทำธุรกิจสถานบันเทิง ที่ไม่มีใบอนุญาตและไม่อยู่ในโซนนิ่งนะครับอย่างทองหล่อเนี่ยเขาเล่าให้ฟังนะแหล่งข่าวตำรวจโอ้โหมันจ่ายหลายหน่วยอะ แสดงให้เห็นว่าทำให้ต้นทุนอะไรงานของเขาเยอะ นะครับแต่จ่ายให้ใครไม่รู้นะและใครจ่ายก็ไม่รู้ นะครับนะผมไม่พูดแล้วกันเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยมันเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นก็ฝากพรรคประชาชนไปดูแล คนที่จะจัดการเรื่องนี้ได้ก็เหลือแต่พรรคประชาชนที่เขากล้าฟันชนกับทั้งตำรวจทั้งทหารทั้งนักการเมืองเนี่ยเหลือนั่นเหลือพรรคเดียว ลองไปดูนะครับว่าจะทำยังไงมันแก้ไม่ได้หรอกครับ นะไอ้เรื่องรับสวยมันจ่ายกันทุกเดือนแล้วเงินมันมหาศาล นะครับนะอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะแต่ไม่ได้หมายถึงใครนะไม่ได้หมายท้องที่ไหนก็คือเป็นก็จะจ่ายประจำ นะครับรับกันทั่วหน้าหลายหน่วยงานนะ ท่องเที่ยวก็ต้องเอาด้วย เกี่ยวกับเรื่องเด็กก็ต้องเอาด้วย นะ นะค้ามนุษย์ก็ต้องเอาสืบสวนก็เอานะปอก็ต้องเอาท้องที่นะเลื่อนไปตามลำดับชั้นโอ้โหต้องจ่ายหมดอะใครที่มันสามารถสืบสวนจับกุมได้ต้องจ่ายหมดเลย อันนี้เขาเล่าให้ฟังแต่ไม่รู้จ่ายใครนะโอ้โหเยอะแยะมากมายลำบากอะนะครับแล้วเสร็จแล้วพอจ่ายเสร็จ จ่ายเจ้าหน้าที่ทุกครบทุกเลยก็ยังมีพวกแบบ นักแฉ นักแฉก็ต้องไปร้องเรียนเดี๋ยววันนี้ไปแจ้งความไหมพวกนี้ฉลาดนะตำรวจเขาเล่าให้ฟังฉลาดไปแจ้งความไว้ก่อน ให้ดำเนินคดีกับผับนั้นผับนี้ นะครับโดยเฉพาะผับที่มีคู่กรณีของตัวเองเป็นคนดูแล นะครับนะ ก็คือสมมติผับนี้มีคู่กรณีตัวเองเป็นคนดูแลอยู่นะผมไม่บอกว่าใครแล้วกัน ไอ้นี่มันไส้ทะเลาะกับกูบ่อยชอบท้าทายกูเอาไปร้องไหม นะครับไปร้องไว้ผ่าน2-3พอร้องเสร็จก็ต้องมีละ เจ้าหน้าที่ก็ต้องบอกให้คุณไปเคลียร์กับคนร้องก่อน จะจ่ายเขาเดือนละเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนี่คือปัญหาครับนะแต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้จับกุมอะไรหรอกเพราะอะไรเพราะเจ้าหน้าที่บางหน่วยก็ไปรับเงิน อันนี้คือความจริงนะฮะนี่คือผมฟังมาจากแหล่งข่าวตำรวจนะแล้วก็ผู้ประกอบการเนี่ยก็ต้องจ่ายไป จ่ายเจ้าหน้าที่เสร็จก็ต้องไปจ่ายพวกนักแฉนักร้องเรียนทั้งหลายเนี่ยเต็มไปหมดอ่ะเราเห็นนะเดินกันพ่ายแพ้พลาด นะไอ้พวกนี้มันไม่ใช่แบบไปแจ้งความแล้วมันต้องการให้ใครติดคุกอะไรมันต้องการให้เขาติดต่อมาเคลียร์ นี่คือปัญหาครับ นะ นะครับไอ้พวกนี้มันก็ต้องมีอะไรมีนักเลงเดินตามมีอะไรต่างๆ นะครับนะมีสังกัดมีอะไรต่างๆเยอะแยะครับ สังเกตไอ้พวกแฉพวกอะไรต่างๆนะไม่เห็นมีใครติดคุกเลย แฉตำรวจแฉนักการเมืองแฉอะไรสังเกตไม่มีใครติดคุกอ่ะเพราะว่าสักพักหนึ่งมันก็ไปเคลียร์กันจบ อันนี้เล่าให้ฟัง นะครับอันนี้คือการให้ความรู้ว่าพี่น้องประชาชนว่าปัญหาส่วยสถานบันเทิงส่วยพนันบ่อนอะไรต่างของผิดกฎหมายแรงงานเถื่อนมันแก้ไม่ได้หรอกมันรายได้มหาศาล นะครับแก้ไม่ได้แล้วไม่มีใครหรอกไอ้พวกแฉแฉสักพักนึงเดี๋ยวก็มันก็ไปคุยกันหมดแล้ว นะครับอย่างเมื่อคืนเนี้ย นะครับแหล่งข่าวตำรวจที่ผมได้มา เขาบอกว่าเมื่อคืนนี้แม่งวิ่งกันพลาดเลยเจ้าของกิจการแม่งก็ต้อง ไปพูดคุยกับคนแฉว่ายังไงดีจะมีทางออกยังไงบ้าง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทองหล่อโมเดลสมมติว่าพรรคประชาชนเล่นนะ เอาเรื่องนี้ไปเล่นเอาเข้ากันมาธิการนะโอ้โหเรื่องใหญ่นะทุบหม้อข้าวเลยฮะ เป็นการทุบหม้อข้าวแหล่งเงินแหล่งทองมหาศาลเลยถ้าทำได้นะทุกท้องที่ไม่กล้าถ้าปราบมันจริงนะ ไม่ใช่แจ้งความแล้วก็เสร็จแล้วก็ไปเคลียร์กันนะระหว่างผู้ประกอบการกับไอ้คนที่ไปแจ้งความ นะครับถ้าเอาจริงๆจังนะโอ้โหนะปราบส่วยได้จริงจังปัญหาว่าพรรคส้ม เอาไหมล่ะถ้าพรรคส้มเอาเนี่ยโอ้โห หมดเลยนะส่วย นะครับ นะแล้วทองหล่อเนี่ยทำเลทองอ่ะใครๆก็รู้อ่ะทำเลทองอ่ะ นะ นะชื่อยังบอกแล้วเอาทองมาหล่อทองหล่อนี่มหาศาลนะครับเพราะนั้นฝากคุณรังสิมันต์โรมว่าจะเอาต่อไหมล่ะเอาต่อนะคุณรักชนกนะโอ้โห ผลประโยชน์มหาศาล นะครับนะตอนนี้ก็วิ่งกันพลาดแล้วครับเนี่ยตอนนี้นะครับใครไม่มีใบอนุญาตแล้วก็สถานบริการในทองหล่อในส่วนใหญ่ก็ไม่มีใบอนุญาตเลย มันก็ต้องจ่ายฮะ อย่างน้อยๆก็ 30,000 50,000 เป็นแสน 300,000 เนี่ยเขาเล่าให้ฟังแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจโอ้โหต้องจ่ายนะมันเปิดได้ไงล่ะนี่เท่ากับเจ๊งนะแล้วก็อย่างทองหล่อเนี่ยเป็นเขตที่ว่านักต่างชาติเยอะ ลูกค้าเขาเกินครึ่งต่างชาติแล้วก็คนมีตังค์ทั้งนั้นเลยนะครับ ยังมี พรรคพวก แหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจยังเชิญผมไปนั่งกินแล้วผมก็ไม่ชอบไปแล้วนะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังนี่ก็ประมาณนี้แหละครับถ้าทำจริงๆนะถ้าแฉจริงๆเอาจริงนะโอ้โห เรื่องใหญ่นะ รังสิมันต์โรมพรรคประชาชนเอาไหมล่ะถ้าเอาเนี่ยโอ้โหเรื่องใหญ่นะยิ่งกว่าเรื่องอะไรบิ๊กโจ๊ก นะครับบิ๊กโจ๊กบิ๊กต่ออะไรนั่นนะครับอันนั้นยังไม่เท่าไหร่นะนี่นะทุกท้องที่มีหมดนะสถานบริการเนี่ย นะ นะครับเข้าใจนะ นะครับ นะครับนี่ก็เล่าให้ฟังนะพี่น้องประชาชนจะได้รู้ว่าทำไมเขาอยากเป็นตำรวจทองหล่ออยากเป็นผู้กำกับอยากเป็นผู้การดูแลเพราะอะไรเพราะสถานบริการมันเยอะ นะครับ นะครับนี่ก็ฝากไว้ นะครับอันนี้คือการให้ความรู้นะผมไม่ได้เจ้าของประเทศไม่มีหน้าที่ไปแก้ปัญหาแต่เล่าให้ฟังอันนี้แหล่งข่าวตำรวจเขาเล่าให้ฟังนี่เรื่องจริงนะ ที่ฟังจากตำรวจมาแล้วเขาบอกเนี่ยโอ้โหใครมาอยู่ที่นี่ก็ อารมณ์ดีอ่ะพูดง่าย นะฐานะการเงินดีกันไปหมดแต่ไม่รู้ว่าถูกหวยหรืออะไรนะได้มาจากไหน นะครับ